สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่าน วันนี้ณาจะมาเล่าเรื่องหลอนนะคะ มีอยู่สองเรื่องค่ะ เรื่องแรกเป็นเรื่องของลุงน้อย ลุงน้อยบ้านอยู่ใกล้ตลาดค่ะ ลุงน้อยขายผักค่ะ ทุกเช้าลุงน้อยจะออกไปขายผักตั้งแต่ตี 5ค่ะ เพราะบ้านอยู่ใกล้ตลาดค่ะ บ้านของลุงน้อยจะมีต้นมะขามเทศอยู่หน้าบ้านค่ะ ทุกครั้งที่ลุงน้อยออกไปตลาด จะต้องผ่านต้นมะขามเทศ และมีอยู่วันหนึ่งลุงน้อยออกไปตลาดค่ะ เพื่อไปขายของ ลุงน้อยก็ได้ยินเสียงค่ะ ได้ยินเสียงเด็กผู้หญิงค่ะ พูดบอกว่า หนูขอไปด้วย ลุงน้อยบอกว่าลุงน้อยรู้สึกขนลุกค่ะ รู้สึกกลัวขึ้นมาเลยค่ะ และมองดูไปรอบๆค่ะ ที่ต้นมะขามเทศ ก็ไม่เห็นมีใครนะคะ ลุงน้อยรู้อย่างนั้นแล้ว ลุงน้อยก็เลยรีบเดินไปค่ะ ลุงน้อยจะเข็นรถเข็นนะคะ เพื่อเอาผักไปที่ตลาด ก็รีบเดินออกไปจากบ้านเลยค่ะ เพราะทุกครั้งทุกวันลุงน้อยจะไม่เคยได้ยินเสียงแบบนี้นะคะ มีวันเดียวนั่นแหละค่ะ ที่ได้ยินเสียงแบบนี้ ลุงน้อยก็เลยไปเล่าให้เพื่อนๆที่ตลาดฟังค่ะ และณาก็ได้รับรู้ด้วยค่ะ เพื่อนๆต่างบอกว่าให้ทำบุญค่ะ เพื่ออุทิศให้เด็กๆที่พูดด้วยนะคะ ที่เอ่ยเสียงว่าหนูขอไปด้วย เพราะไม่ทราบว่าจะเป็นอะไรกันแน่ค่ะ ที่ทำให้ได้ยินเสียงแบบนี้ บ้างก็บอกว่าอาจจะเป็นกุมารก็ได้ แต่ลุงน้อยเพื่อความสบายใจลุงน้อยก็เลยไปทำบุญใส่บาตรค่ะ และเสียงนั้นก็ไม่ได้ยินอีกเลยนะคะ ตั้งแต่ไปทำบุญให้ค่ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องแรกค่ะ ของลุงน้อย ที่ณาเล่าให้ฟัง เกี่ยวกับเรื่องหลอนๆ และมีเรื่องที่สองค่ะ เรื่องที่สองคือเรื่องของลุงผาด ลุงผาดนี้ณาเคยรู้จักลุงผาดค่ะ เพราะลุงผาดชอบมาคุยเล่นด้วยเสมอ สมัยที่ลุงผาดยังมีชีวิตอยู่นะคะ ลุงผาดไปไหนมาไหน ชอบปั่นจักรยานค่ะ แล้วก็เลี้ยงหลานด้วยค่ะ หลานชาย บางวันก็ได้เลี้ยงหลานชายค่ะ บางวันก็ไม่ได้เลี้ยง วันไหนที่แม่เขาไม่อยู่ ลุงผาดก็ได้เลี้ยงหลาน วันไหนที่แม่เขาอยู่ ลุงผาดก็ไม่ได้เลี้ยงค่ะ แต่ลุงผาดชอบปั่นจักรยาน เพื่อไปตามบ้านโน้นบ้านนี้ ไปเล่นนะคะ ถ้ามีเวลาว่างลุงผาดก็จะไปคุยเล่น แต่ส่วนใหญ่ลุงผาดก็จะไปไร่ไปนาค่ะ ก็หลายๆเดือนต่อมาที่ลุงผาดเสียชีวิตไป นาก็ได้รับรู้ข่าวนะคะ ว่าลุงผาดเสียชีวิต แล้วก็ได้ไปร่วมงานศพของลุงผาด แต่ผ่านไปได้สัก3วันค่ะ แล้วนาก็เห็นลุงผาดค่ะ ช่วงเย็นๆนะคะ ประมาณสัก5โมงเย็น นาก็อยู่ที่บ้านญาติที่อยู่ใกล้ทาง แล้วนาก็เห็นลุงผาดปั่นจักรยานมาค่ะ ทั้งๆที่ลุงผาดก็เสียชีวิตไปนานแล้วค่ะ 3วันแล้ว นาเห็นลุงผาดปั่นจักรยาน แล้วพอมาใกล้ๆ ตรงที่นาอยู่ที่บ้านญาติ ลุงผาดก็มองมาที่นาค่ะ แล้วก็ยิ้มด้วย นารู้สึกขนลุกค่ะ เพราะว่านารู้แล้วว่าลุงผาดตาย แต่ก็เห็นนะคะ และเป็นช่วงที่5โมงเย็นนะคะ ยังไม่ได้มืดเลยค่ะ เห็นชัดเจนว่าเป็นลุงผาด แล้วก็จำจักรยานได้ จำรูปร่างหน้าตาได้ครบ นี้นาเห็นแค่เพียงคนเดียวนะคะ ถามญาติ ญาติก็บอกไม่เห็นอะไรเลย ไม่เห็นใคร แต่นาเห็นคนเดียวค่ะ ส่วนใหญ่นาจะเห็นมาตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะ ที่จะเห็นสิ่งลี้ลับแบบนี้ บ้างก็เห็นกลางคืน บ้างก็เห็นเช้าๆ ก็ไม่ทราบเพราะอะไรค่ะ แต่นาจะเห็นอยู่คนเดียวค่ะ ทั้งสองเรื่องนี้นาก็เล่าทั้งหมดแล้วนะคะ ได้จบเพียงเท่านี้ค่ะ ไว้โอกาสหน้านาจะเล่าให้ฟังใหม่ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ